สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆลุงป้าน้าอามิตรรักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่า วันนี้แสงทองส่องทางก็มาพร้อมกับเหรียญ10 บาทนะครับเหรียญหนึ่งนะครับ1ปีพศที่หลายๆคนมีเก็บสะสมและก็เป็นเหรียญที่มีราคาติดอันดับความหายากอีกนะครับสำหรับเหรียญชนิดราคา10 บาทปีพศนี้ มีพี่น้องหลายๆคนติดต่อสอบถามเข้ามาค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวสำหรับเหรียญปีพศนี้ว่ามีการซื้อขายกันหรือเปล่านะครับว่ามีราคาหรือเปล่าแสงทองนะครับวันนี้เราก็จะมาพูดคุยกันสำหรับเหรียญ10 บาทปีพศนี้นะครับ เหรียญ10 บาทเป็นเหรียญกระสาบโลหะสองสีสีขาวและสีทอง ชนิดราคา10 บาท ด้านหน้า เป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ภายในวงขอบเหรียญระบุภูมิพลอดุลยเดช อีกด้านหนึ่งระบุ รัชกาลที่ 9 นี่คือลักษณะเด่นด้านหน้านะครับ ซึ่งเหรียญ10 บาทนั้น ที่เป็น ปกติ นะครับและก็มี การนำเอาออกมาใช้งานนะครับที่เป็นปกติที่ผ่านการใช้งานนั่นเองนะครับ ส่วนที่มีราคาประเมินต่ำกว่า500 บาท แสงทองสองทางเคยพูดเคยทำคลิปเอาไว้นะครับ เหรียญที่มีราคาการประเมินที่ต่ำกว่า500 บาท เหรียญที่ผ่านการใช้งานมีราคา เพียงแค่หน้าเหรียญเท่านั้นเองนะครับส่วนเหรียญนี้พี่น้อง ที่พี่น้องสอบถามเข้ามาเยอะแยะมากมายนะครับสำหรับเหรียญ10 บาทที่ผลิตมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2531 ไปจนถึงปีพุทธศักราช 2551 ชนิดเก่านะพี่น้อง แบบเก่าแบบพระเศียรเล็กนั่นเอง นะครับและมีหลายๆปีพศด้วยกันที่ มีราคาสูงนะครับ ฝากย้ำเตือนหน่อยนะครับพี่น้องสำหรับเหรียญชนิดราคา5 บาทของรัชกาลที่ 9 กับรัชกาลที่ 10 นะครับที่เป็นเหรียญ5 บาทแบบบางนะพี่น้องแบบบางที่เป็นเหรียญ MTO นะครับ MTO ก็ถ้าเกิดว่าพี่น้องมีก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับยินดีรับทุกเหรียญนะครับพี่น้องยินดีรับทุกเหรียญราคาอย่างที่บอกในคลิปนะครับสำหรับเหรียญ5 บาทของรัชกาลที่5ของรัชกาลที่ 9 กับรัชกาลที่ 10นะครับ นะครับมาต่อส่วนด้านหลังนะครับกลางเหรียญนั้นมีรูปพระปรางวัดอรุณนะครับรูปพระปรางวัดอรุณราชวรารามภายในวงขอบเหรียญระบุประเทศไทยอักษรเบลและปีพุทธศักราชที่จัดทำเหรียญนะครับ นี่คือเหรียญของปีพ.ศ. 2543 ที่พี่น้องสอบถามมาเยอะนะครับและก็ทางช่องของเราก็มีความต้องการเช่นเดียวกัน นะครับมีความต้องการเช่นเดียวกันไม่จำเป็นจะต้องมีความพิเศษอะไรขอให้มีความสวยงามและโดดเด่นนะครับพี่น้องขอให้มีลวดลายที่ชัดเจน นะครับปีพ.ศ. 2543 เรายินดีรับนะครับราคานั้นก็อยู่ที่หลักร้อยนะพี่น้องจะร้อยมากหรือร้อยน้อยก็ขึ้นอยู่กับสภาพเหรียญของพี่ๆน้องๆนะครับถ่ายรูปนะพี่น้องเวลาถ่ายรูปให้ถ่ายลักษณะแบบนี้นะครับถ่ายด้านหลัง ด้านหน้านะครับถ่ายชัดๆนะครับไม่จำเป็นต้องไปตกแต่งนะครับถ้าเกิดว่าเป็นภาพตกแต่งหรือว่าภาพแต่งอะไรมานะครับเราจะไม่ดูให้นะครับเป็นรูปภาพที่ตกแต่งมานะครับขอให้ถ่ายมาลักษณะแบบนี้เลยนะครับทีละเหรียญนะครับพี่น้องอย่าถ่ายรวมกลุ่มแบบนี้นะครับรวมกลุ่มแบบนี้เราจะไม่ดูให้นะครับ ต้องขอบพระคุณทุกๆท่านที่ เห็นใจนะครับพี่น้องเพราะว่าต้องขอประทานอภัยด้วยนะครับเพราะว่าข้อความนั้นเยอะมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นข้อความทางไหนก็ตามนะครับเยอะมากนะครับหลายช่องทางแสงทองส่องทางพยายามปิด ให้น้อยเหลือ ช่องทางติดต่อให้น้อยลงนะครับเพราะว่าแสงทองเองก็ไม่สามารถที่จะไปตอบคำถามได้หมดทุกช่องทางนะครับพี่น้องหวังว่าพี่น้องคงจะเข้าใจนะครับ นี่คือเหรียญ10 บาทปีพ.ศ. 2543 ที่เรานำเอามารีวิวฝากพี่ๆน้องๆนะครับหวังว่าคงจะเป็นข้อมูลให้กับพี่น้องได้บ้างสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ